เรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มปลาเผา สูตรเด็ดเชฟกระทะห้างครับนำเสนอมื้อนี้ สูตรนี้บ่มันได้มาง่ายๆเลยครับ เหมารถไปเอาอยู่พุ่นเด้ เหมารถไปเอาสูตรอยู่หนองคายพุ่นครับน้ำจิ้มสูตรนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับเชฟกระทะห้างครับ เชฟกระทะห้างที่มา เผาปลานิล เผาปลานิล ก่อนจะเผาปลานิลก็สิ ตำแก้วกันพี่น้องเอ้ยตำแก้ว สิคั่ว น้ำจิ้มก่อน คั่วน้ำจิ้มครับ วันนี้จะเผาปลานิลครับเพื่อน ชาวยูทูบเบีย ชาวพยูเบียทุกคนนะครับเด้อ วันนี้มีเมนูมาเสนอครับพี่น้อง ปลานิลเผาเกลือ ปลานิลเผาเกลือนี่ก็มีที่มาที่ไปได้ครับ ที่มาก็คือ น้องไส้เอามาให้ครับน้องไส้อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ จากช่อง น็อกคันแนลครับจังหวัดเลย อำเภอเชียงคานนะครับน็อกคันแนล เพิ่นขี่รถผ่านมาเมื่อเช้านี่ครับเพิ่นมาขายกล้วย ว่าเอาอ้ายเอาปลามาฝากกันน็อกคันแนลว่า อันนี้ก็สิ ไว้แต่เผาใส่ปลาให้หอม มันก็สิมีพริก ขี้หนูสวนแหละครับเด็ดมีหอมแดงมีกระเทียม คั่วใส่กัน ที่ขาดไม่ได้ครับ กะปิ เพื่ออย่างที่เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อม คั่วใส่กันนะครับได้คั่วใส่กันเลย คั่วเขาคั่วไปเรื่อยๆครับนี่เขาคั่วไปเรื่อยๆเตาถ่านผมใส่เตาถ่าน หลังจากคั่วเรียบร้อยแล้วครับคั่วสุกเรียบร้อยแล้วก็ เขาก็สิมา เผาปลาต่อ นี่แหละครับ สากในตำนาน สากในตำนาน อันนี้ก็มีในตำนานด้วยกันนะครับมีดเล่มนี้ มีดเล่มนี้ผมจะบอกสู่ฟังเดี๋ยวขัวไปนำเว้าสู่ฟังไปนำ มีดเล่มนี้ ไม่ใช่มาใกล้ๆนะครับมาจากกัมพูชานะครับมาจากเสียมเรียบพัตตบองสมัยก่อน เพราะว่าพ่อผมนี่เป็นคนกัมพูชาเป็นคนเขมรเอาง่ายๆแล้วมาแต่งงานกับแม่ผม แม่ผมนี่มาจากหลวงพระบางแล้วมาเจอกันที่เมืองไทยสมัย ผมเป็นร่มเป็นแรงอยู่ทางไหน มาแต่งงานกันก็ เกิดลูกเกิดหลานอยู่นี่แหละครับเมืองไทยก็ได้สัญชาติไทยไป แต่ว่าที่จริงแล้วนี่แม่ผม มาจากหลวงพระบางพ่อมาจากเสียมเรียบมาจากเขมรกัมพูชา ผมก็เลยเป็นลูกครึ่งครับ ครึ่งลาวครึ่งเขมรแต่ว่าบอกเขมรไม่ได้หรอกพี่น้อง ครึ่งลาวครึ่งเขมรเพราะว่าผม พื้นเพก็มาจาก เขมรก็ได้มีดเล่มนี้มามีดเล่มนี้นี่ อายุนี่ผมว่ามันต้อง100 กว่าปีแท้แน่นอนเก็บไว้ครับเป็นมรดกนี่แต่ว่า คมแท้ๆหนัก ผ่านมานี่ รุ่นต่อรุ่นนี่มีดเล่มนี้รุ่นต่อรุ่น เขาบอกสู้ฟังกันซื้อหรอก สากนี่ก็สากไม้พยุง ไม้พยุงครับนี่ อายุเป็น100 ปีกัน เกิดมานี่เห็นไรสาก เกิดมาก็เห็น พากันต่ำปอกๆอยู่ โอ้หอมไก่ นี่แหละครับพี่น้อง คั่วหอมๆครับใส่กะปิด้วยครับ เป็นไงครับพี่น้อง ทวนทวนทวน หลังจากเรียบร้อยแล้วเขาก็ เผาปลาสักตัวเนาะโอ้ยเคียงไว้ เอาไว้ในกันวิ่ง สึกว่าสิเกะกะ เรียบร้อย บัดนี้เขาก็สิเผาปลาได้พี่น้องบัด ไปเผาปลาแล้วครับ นี่ เผาปลาแล้ว ผมก็จะเอาเกลือใส่ ไม่ยากหรอกครับสไตล์เชฟกระทะห้างครับเอาเกลือ ก็เรียกว่าเผาเกลือ ปลาเผาเกลือเอาเกลือ คลุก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  อ้าปากขึ้นมาจับยัดเข้าไปเลย จับยัดเข้าไปในท้องปลาเลยครับเนี่ย เพื่อจะได้ ความหอม เพื่อจะได้ความหอมของ ตะไคร้นี่ครับ เรียบร้อย เกลือ เขาใส่เกลือ ปลานี่ ไม่ต้องเอาเกล็ดออกนะครับเพราะเราเผาเกลือ เผาเกลือเราไม่ต้องเอาเกล็ดออก เกล็ดออกเมื่อไรมันใหม่พี่น้อง เรียบร้อย กับน้ำจิ้มปลาเผานี่ครับจิ้มปลาเผา เฮ็ดยากข้างเนาะเฮ็ด YouTube นี่พี่น้อง พี่น้องว่ายากบ่ ยากอยู่เนาะแต่สิได้แต่ละคลิป โอ้ย โหดเซ็งเลยว่าออกมา ไปอันมือไปหนองคายเพิ่นให้กระบองมา มือเหมารถไปเอาสูตรน้ำจิ้มเพิ่นให้กระบองมาครับว่า เอาไปออยไฟในเด้อไอ้ยูทูบบ้านนอกก็ซั่น ก็เลยได้กระบองมา กระบองนี่ส่งมาจากพุ่นนี่ครับจากเวียงจันทน์พุ่นเด้ ไทยบ่มีเด้นี่ ส่งมาจากไอ้ แขวงหยังล่ะแขวงไซบุรีทางครับแขวงคำม่วนพุ่นล่ะ เพิ่นฝากมาให้กระบอง สาวแก้วคนไกลบ้านยูทูบเบอร์มือหนึ่งของลาวครับเพิ่นฝากมาให้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ปลาเผาครับบ่ได้กินในเบิ้งได้พี่น้อง มากินในเบิ้ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ จาก YouTube บ้านนอกครับผม